สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสี่บาท สิบเก้า สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น หนึ่ง บาท กับอีก สามสิบสาม สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น หนึ่ง บาท กับอีก สิบหก สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น ห้าสิบ สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น หกสิบห้า สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบหกจุดสามศูนย์เจ็ด บาท ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์สองสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ของกยท สำนักงานตลาดกลาง ยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ของกยท ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาท สิบเก้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาท เก้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ โรงงานไทยแม็ก เอส ที อาร์ สาขากระบี่สอง ไทยหัวบ้านทุ่ง ยางแผ่นดิบ เปิดที่ราคา ห้าสิบห้า บาท สำหรับยางแผ่นรมควัน เปิดที่ราคา ห้าสิบหก บาทนะคะ ทางด้านไทยหัวยางพารา สาขาบึงกาฬ ราคายางณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเปิดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาบวกอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ กวางเขินรับเบอร์แม่น้ำโขง ราคาประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเศษยางอยู่ที่ สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านยูนิรับเบอร์ ทุ่งสง ราคายางวันนี้ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบห้า บาท สำหรับยางแผ่นรมควันนะคะ เปิดที่ราคา ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เรามาดูราคายางของโรงงานวงบัณฑิตกันนะคะ เริ่มจากสาขาพุนพิน วันนี้ราคายางเครปนะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางนะคะ เปิดอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทถ้วนค่ะ ทางด้านสาขาขุนทะเล ยางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาน้ำยางสดวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ ทางด้านสาขาชุมพร ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปดบาท เก้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางนะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปดบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาอุดร ราคายางเครปประจำวันนี้ ยางเครปเปิดวันนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาทถ้วนค่ะ สถานการณ์ตลาดโทคอมวันนี้ ราคาอยู่ที่ สองหกเจ็ดจุดหกศูนย์ เยน ราคาปรับตัวอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับทางด้านตลาดจีนนั้น ราคาอยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตลาดปรับตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ